โอ้จริงเหรอ
บอกกับเธอไม่ต้องโทรมองดูนาฬิกาคงไม่ช้าการโชว์ บอกกับเธอไม่ต้องห่วงเจอกันบางเวลาผมต้องการจะอยู่ alone
ผมแค่อยากจะ say something ไม่ได้อยากจะแค่ว่าแค่ได้คิดยังไง เธอได้อย่าไปคิดไปไกลเพราะว่ามันคิดที่คนไม่คิดอะไร ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว ความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา
ลูกผู้ชายไม่เคยโกหก เขาบอกว่ามีแฟนอันตราย
สวยไม่สนใจอะไรก็ไฟเลยเข้าไปทางคนไม่ใช่ผู้ชายที่อายุจะเริ่มไล่กันท้าแต่เธอก็ร้อนกันไหมไม่ต้องไปต้นไม่ไหน
เจอกันตรงเดียวก็บอกมาเป็นไรกัน
ไม่ต้องมาแอคชั่นรับมันรู้ตัวมันแน่นอนมันมีอยู่ชีวิตไม่ดีเดียวมันมีน้ำนองมันมีของทุกทุกชาติทุกตอนที่มีแต่ความสะใจ
ระวังตัวไว้นะคนดี
พี่จะพอต้องดับไฟ
ในปาร์ตี้ร้อนยังกับ Fire เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับ Fire เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับ Fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับ Fire
ในปาร์ตี้อากาศมันร้อนเหมือนกับไฟ เธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับไฟ แต่ผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟ มีอันตราย ที่ใจ ตัวเธอนั้นร้อนเป็นไฟ
ลองดีดีไหม
ให้กินกันล้มละลายขอแค่ได้สัมผัสและคุณจะทาที่อัปทราย ฉัน เข้าไป เล็งๆไว้ก่อน ไฟมันอันตราย ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป เล็งๆไว้ก่อน ไฟมันร้อนไฟมันร้อนไฟมันอันตราย
อยู่ในปาร์ตี้
ขอเสียงหน่อยได้ไหม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ได้
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนกันกับไฟ เธอสวยเซ็กซี่ฮอตกันกับไฟ เราจะเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนกันกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตกันกับไฟเราจะเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ
ขอ ending fairy พร้อมกันได้ไหม
โอเค
หนึ่งสองสามไอ้ที่เงียบนี่คือเหนื่อยเหรอ
ไม่เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
อ๋อ บอกว่า ending fairy พร้อมกันปกติเราจะถ่ายรูปด้วยกัน
เออ
อ่า
แต่รอบนี้มาขึ้น stage ด้วยกัน
เอ้ย
stage นี้เป็นของคุณแล้ว
เป็นของเราไง
เฮ้ยเรานี่ใครครับ
คือเริ่มก็เอาเลย
เรานี่ใครนะ
เราสามคนไง
อ๋อโอเค
คือจะบอกว่าดีใจมากๆที่น้องรักและพี่รักเนี่ยมาวันนี้คือดีใจที่แบบรู้สึกเป็นเกียรติ
เป็นเป็นอะไรนะ
เป็นเกลียดเอ้ยเป็น
เกลียดพอ
อ๋อคือดีใจที่ได้พี่เกียรติมาเป็นเกสเอ้ย
อะไรนะ
ได้พี่
เอาเอาเอาพี่ลงไปเถอะถ้าพูดอย่างนี้
ไม่อ่ะได้พี่เกสมาเป็นเกียรติเอ้ย
เฮ้ย ได้เกียรติที่มีพวกเรามาเป็นเกส
เออ
เออ
กว่าจะถูกคน
ก็จะถูกอ่ะครึ่งชั่วโมง
อ่าอ่ารู้สึกอะไรอยู่
อ่ะคือเอาตรงเลยนะไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้
อื
คือพี่โอ๋เนี่ยกับน้องพันธ์เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะ
ของ
ของวงการไง
อ๋อ
โอ้ ย
T-pop you know
เออ T-pop T-pop
เออแล้วแบบ ไม่คิดว่าแบบเออจะจะมาได้วันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างตอนที่แบบ ชวนมา ตอนตอนที่ผมชวนมา
อ่ะใครก่อนดี
อ่ะพี่ก่อนก็ได้
โอเค
คือ ก่อนอื่นคือรู้สึกดีใจกับเอสมาก เพราะว่า เรา เห็นกันมาตั้งแต่แบบ ยังยังไม่มีชื่อเสียง เรายังแบบเป็น no one แล้วก็แบบเห็นเส้นทางของเอสจนมาเป็นนักแสดง แล้วก็สิ่งที่ดีใจมากกว่าที่เอสชวนมาคือพี่ดีใจที่พี่ได้อยู่ในวันที่มีคนรักเอสมากมาย ไม่ใช่แค่มีคนที่รักเอสมากมาย มีคนที่รักเอสมากๆอยู่ข้างหลัง อ่า คือนี่ผมจะบอกอะไรให้นะ ช่วงแรกๆนะปรึกษา เอ้า เอางี้ เอางี้ อยากฟังหรือเปล่า
คือเพื่อนพี่เนี่ยเขาจะมีแบบ เฮ้ย พันพี่อู๋ ขอ deep talk หน่อยว่ะ
เออ
แบบเอ้ยมีอะไรในใจอะไรอย่างงี้ปรึกษาปัญหาความรักความรัก
กิน กินข้าว กินข้าวครึ่งชั่วโมง พูดไปแล้ว อีกเป็นชั่วโมง
จริง
ผมขอพูดประโยคนึงแล้วกัน ผมขอพูดประโยคนึงแล้วกัน
ประโยคเดียวนะ
ประโยคเดียว ประโยคพี่จะไม่พูดอะไรอีกเลย
คมคมนะ
ผมพูดอันนี้ นี่นี่
คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ยที่ชวนมา
ผมไม่เคยมี ผมไม่เคยอยากมีความรักเลย ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ไหนว่าประโยคเดียว
ยังไม่จบประโยคเดียว
อุ้ยไม่จบมีประโยคต่อ เอาประโยคให้จบก่อน
พี่เชื่อปะผมแม่งไม่เคยอยากมีความรักเลย จนกระทั่งผมมาเจอมัน
พี่อู๋มีใช่ปะคะพันมีเหมือนกันพันจำได้เลย พี่เอก็แบบเฮ้ยระวงระบายอะไรให้ฟัง ทีนี้อยู่ดีพี่เอก็พูดว่า เออ พี่ไม่เคยคิดนะว่าแบบการมีใครสักคนคอยไปทำอะไรด้วยกันเนี่ย มันจะรู้สึกดีขนาดนี้
พี่ว่านะครั้งหน้ามันไม่เอาเราขึ้นแล้วเลย
อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ไม่หลังจากเนี้ยไม่ปรึกษาแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยนี่พูดแค่ส่วนเดียวเองอะเนี่ย
ได้เหรอได้ปรึกษาได้เหรอ
เอ๊ะแต่เอาจริงๆคือมันมันรู้สึกดีใจจริงๆเพราะว่าตั้งแต่ที่คุยกันแรกๆที่เอ็ดบอกพี่แบบผมยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะเป็นยังไงอ่ะเราก็พูดมาตลอดว่ามันได้อยู่แล้วเพราะว่ามันน่ารัก
อืม เอ้าไม่ใช่เป็นหนุ่มวายเฉย
คือที่พยายามจะอินแล้วมันฟินตลอดเข้าใจปะ
เออ
เข้าใจ คือบางทีแบบบางทีหนูเห็นอะไรเงี้ยในหน้าไทม์ไลน์หนูอะหนูแบบ อุ้ยมันอดกดรีไม่ได้อะพี่ น่ารักอะเออ
อืม
แล้วก็ดีใจวันนี้แบบได้เห็นเอ็ดได้มายืนอยู่ตรงนี้เอ็ดเหมาะกับมันจริงๆคือ
หมายถึงว่า
หมายหมายถึงว่าเหมาะกับอยู่บนเวทีหรือเปล่าเออ
เหมาะ เหมาะกับการ perform เหรอ
ใช่เหมาะกับสิ่งที่อยู่ได้แล้ววันนี้อยู่สิ่งที่อยู่คิดว่าอยู่จะทำไม่ได้อยู่ก็ทำได้
โอเค
อืม
โอ๊ย
มันมีอะไรดีขึ้นบ้างไหมวะ
มันไม่พี่ไม่มีประโยคความในผมผมบอกก่อนนะฮะผมไม่มีความในซ้อนอะไรเลยคือเห็นไหมทุกคนเอสเต้นได้เพราะมีคนให้กำลังใจ
เออ มีคอนเทนต์เต้นที่ดี
แฟนคลับเนาะ
อืม
เขาร้องเพลงได้เชื่อไหมวันแรกเจอกันที่คาราโอเกะโอ้โหกว่าจะหยิบไมค์มาร้อง
อืม
อ๋อ หนูจำได้ครั้งแรกไปคาราโอเกะกับพี่เอส หนูกับพี่เอสไม่ร้องเพลง เพราะว่าไม่กล้า
เออก็งานคริสต์มาสปะ
เออ
อืม
มาถึงเรื่องกันดีกว่า
อ่ะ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 กลับ main stage กันดีกว่า
อ่ะกลับ main stage กลับ main stage
แล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งเลยนะ
พี่ทำไมเขาเยอะจังวะคนเนี้ย
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
เออ
พี่ไม่เคยใส่ bodysuit เลย
อ๋อ
มันม้วนข้างล่างไปหมดแล้วเอาจริงนะพี่แบบต้องเดินอย่างนี้
ทำดีดี
ขอโทษแทนพี่ๆหนูด้วยค่ะ
โอ้ยตะคริวจะขึ้น
เฮ้ยแต่ว่า อ่ะพันขอพูดความในใจด้วยละกัน
ได้มีเหลือของพันอีกเยอะเลย
คือเอาตรงว่าดีใจมาก ดีใจมากจริงๆ เพราะว่าเหมือนพี่อู๋เลย เราอยู่กับพี่เอมาตั้งแต่วันที่แบบ เรายังเป็น no one อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอวันเนี้ยเราได้มายืนบนเวทีด้วยกัน ปกติอะจะแบบแอบติดรถพี่เอสกลับบ้านด้วย เราจะมองมุม เราจะมองเขาด้านขวาในมุมรถอยู่ตลอดเวลา แต่พอมาวันเนี้ยแบบเราได้มาเห็นเขามุมขวาของเราบนเวที พร้อมกับคนที่รักเขามาขนาดเนี้ยมารู้สึกแบบภูมิใจอ่ะ เรารู้สึกเหมือนเราเห็นพี่ชายของเราแบบได้เติบโตแล้วก็มีคนรักเขามากขนาดนี้ แล้วเราก็ได้เห็น process การทำงานของเขาว่าแบบเอ้ยมันมีช่วงเวลาที่เขาเครียด มันมีช่วงเวลาที่เขา down แล้วเขาก็ work hard on it มากๆ ก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เห็นพี่ชายเติบโตขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเขาจะเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ เป็นพี่ชายที่แข็งแรงแล้วก็ใจดีสำหรับพันเสมอค่ะ
คือจะบอกว่า ไม่ใช่แค่เพราะว่ารู้จักและสนิท ถึงชวนมาวันนี้ แต่จะบอกว่าทั้งสองคนเป็นคนที่ เป็นเหมือน comfort zone เป็นเหมือน คนที่คอยแบบคือเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยกัน เราเศร้าเราก็ นัดกันนั่งร้องไห้กอดคอกันถึงตึก
ฮะพี่เคยเศร้าด้วยเหรอเนี่ย
ต้องพูดเหรอ
เอาเอาเป็นว่าไว้คอนเสิร์ตพี่ปีหน้าแล้วกันเนาะ ไม่ต้องรีบหรอกเรายังอยู่ด้วยกันอีกเยอะ
ไม่คอนเสิร์ตพี่ปีหน้าก็จัดเป็นแบบช่วงเมามอยชั่วโมงนึงเลยแล้วกัน
อืมไม่เอาดีกว่า
เป็นทอล์กโชว์เหรอ
อืมน้องโชว์
ก็ใช่ก็ ก็เลยแบบดีใจมากๆที่แบบโอเคเราคิวว่างตรงกันด้วย แล้วก็คือคือเราแบบเราไปเที่ยวเราไปกินข้าวเราไปทำอะไรด้วยกันเยอะแยะ แต่คืออันเนี้ย มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่แบบ ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ในวันสำคัญของผมวันเนี้ยมีทั้งสองคนนี้อยู่ด้วย ก็ ขอบคุณมากๆรักมากๆ
เก่งมากเก่งจริงๆเก่งจริงๆนะเนี่ย
เก่งมาก
ไม่ปกติแบบว่า มันไม่คือเพื่อนมันไม่มีได้โอกาสที่จะมันแบบยืนพูดอะไรกันแบบนี้เข้าใจปะ
เออใช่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 
ใช่ปกติเราไม่ค่อยเป็นทางการกันสักเท่าไหร่
แต่ภูมิใจมากๆ
อืม
อันนี้ขอพูดตรงนี้ต่อหน้าคนแบบหลายๆคนเลยสองวันแล้วคนเต็ม เอ็ดเก่งมากๆ แล้วก็เหมาะสมกับความรักนี้มากๆ แฟนคลับ โอ้ย
โอเค
สาววาย ไม่พูดแล้ว
แล้ววันนี้ของพี่อ่ะคนที่เขาขอบัตรผมมาเนี่ยเขามาปะ
เอ้ยขอพูดอีกเรื่องนึงได้ปะ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ ตัวเขา
ไม่เปิดตัวเลยเปิดมาตั้งนานแล้วค่ะ หมายถึงของพี่โอ
นั่นแน่ เขาติดถ่ายซีรีส์แต่เขาก็ส่งดอกไม้มาให้ เขาก็มาดูซ้อมอยู่ตลอด ขิงปะเนี่ย
เหมือนเล่าเอ้าอวด
เออ เอ้าพัน
เอ้า
ฮะ
มีอะไรอวดไหม
เอ๊
เราเข้าเพลงต่อไปกันดีกว่าเพลงอะไรนะเพลงต่อไป
อ่ะแป๊บนึงก่อนที่เข้าเพลงอยากให้ทุกอ่ะอยากให้ทั้งสองคนแบบพูดอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานหน่อยว่าแบบมีกำลัง
เออ
ทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้ฝากผลงาน
อืม
ครับก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มไปนะครับ Limitless นะครับ ก็มีเพลงละลายนะครับ แล้วก็มีเพลง White Rabbit นะฮะ มี
เออ
เออแล้วก็มีเพลง Don't Move นะครับ แล้วก็มีหลอยถ้วยมีนิรารักเอ่ย เยอะ ขายเยอะหน่อย
ขายขายเต็มที่
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีซีรีส์นะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด The Wicked Game นะครับ กับน้องออฟโรดกันตพลครับ
เออ
น้องออฟโรดกันตพล
อ๋อ อ่ะแล้วเราเรามีอะไรบ้าง
เราบ้าง
ค่ะ พันก็พัน โฟร์อีฟ นะคะ โฟร์อีฟ มีเจ็ดคนนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ โฟร์อีฟ Official ทุกช่องทางเลย ก็ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ Walk O สามารถไปฟังได้ แล้วก็ฝากอัลบั้ม Glow ด้วยนะคะทุกคน มีหลากหลายรสชาติให้ทุกคนได้เสพเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ก็ฝากติดตามผลงานของคนที่ผมรักทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนก็เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็ เหมาะกับเส้นทางนี้มากๆ ก็อยากให้จะอยากอยากจะให้ ผลิตผลงานทำคอนเทนต์ออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันเรื่อยๆ เพราะว่าคอนเทนต์เราแต่ละอย่างคือแบบโหเราตั้งใจทำมากๆ พี่ก็รู้มาตลอดอะไรเงี้ย ก็อยากให้คนไป support กันเยอะนะครับ อ่ะ
ขอสุดท้ายได้ปะขอสุดท้ายจริงๆ คืออยากอวยพรให้เอสหน่อย
อ๋อโอเคเอามา
พี่อยากอวยพรแบบให้เอสแบบอยู่กับวงการนี้ไปนานๆแบบสิ่งที่เอสได้ทำแบบเหมือนแบบให้มันอยู่กับมันไปเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะกิ่งทองใบหยกปะ
ใช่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 
อยู่คู่กับการแสดงไป
อ๋อ
แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เหมือนแบบคู่สร้างคู่สมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้ทำเอ้ยฮัลโหลได้สิ่งที่รักไปนาน
ใช่
อ่า
ๆเป็นกำลังใจเสมอ
กับวงการบันเทิงใช่ไหมที่พูดโอเค
ใช่ ใช่กับวงการบันเทิง
และคิดหัวคิดถึงอะไรอยู่ละจ๊ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยก็เลยถามนี่ไง
ปกติเขาเป็นคนเป๊ะมากนะแบบเสื้อผ้า styling อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ด้ายแดงเนี่ยเขาไม่ยอมจริง เขาต้องมีติดเอาไว้ ใช่ปะล่ะ
พระอาจารย์เขาไม่ให้ถอดเฉย
ถูก
แต่ก่อนถ้าเป็นแบบพื้นหลังสีเทามีแอปเปิลแดงวางอยู่เตะทิ้งเลยอะ
จริง มันขัด feel มันขัดธีม
อันนี้ไม่ขัดอะไรเลย
อ่าไหน มีอะไรจะพูดอีกไหม
<laughs>
มาทั้งที ขอโชว์อีกเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้ ได้อยู่แล้วคอนเสิร์ตเอส อีกสิบเพลงก็ได้
โอเค
พี่ไม่ติดอะไรเลย
ถ้าเขาลิขสิทธิ์ทัน
ป่ะงั้นผมขอเพลงหน่อยครับ
ช่วยกันร้องไปด้วยกันเลยครับเพลงนี้
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ทุกคนว่าไง
น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆไม่ต้องการดีกว่า แต่ขอเสียงหน่อยได้ไหม
ขอพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอเสมอ ก็ชื่นใจ
หากในวันพรุ่งนี้เธอจะต้องตกลง แต่ถ้าต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่
ขอดูมือหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ท่อนไปท่อนต่อไปส่งเสียงมาพร้อมกันได้ไหม One ว่าไง ว่าไง
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
หนึ่งสองคุณครับ